วันนี้จะพาไปดูห้องเรียนแบบส่วนตัวหลักสูตรนวดผลักสิว สลายไขมันอุดตันใต้ผิวหน้า เดินทางมาจากปราจีนบุรีกันเลย เดี๋ยวไปดูเลยนะคะ เรียนกันแบบส่วนตัวกับอาจารย์ไปเลยค่ะ สอนแบบใกล้ชิด จับมือทำของจริงค่ะ มาดูนะคะ เขาเรียนอะไรกันบ้าง ภาคเช้าเรียนทฤษฎีเรียบร้อยแล้ว ภาคบ่ายจะเป็นการเรียนปฏิบัติ แล้วก็จะได้เรียนปฏิบัติจริง นวดกับหน้าคนจริงด้วย ลูกค้าทุกคนที่มารับบริการประทับใจมาก เห็นไหมคะ สิวออกมาเต็มไปหมดเลย สิ่งที่เห็นเนี่ยคือไขมันที่อยู่ใต้ผิวหน้านะคะ ถ้าเราไม่เอาออกเนี่ยจะทำให้เกิดการอุดตันผิวหน้าหมองคล้ำ แต่งหน้าก็ไม่ติดหน้ามันหน้าเยิ้ม พอได้รับการนวดดีท็อกผิวสลายไขมันอุดตันใต้ผิวหน้าปุ๊บ หน้าใสออร่ามากๆเลยค่ะ ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าเพิ่งมาเรียนแล้วก็ไม่มีประสบการณ์เรียนมาก่อนเลย ทุกขั้นตอนอาจารย์ดูแลแบบใกล้ชิดเลยค่ะ จะมาเรียนคู่หรือจะมาเรียนเดี่ยวก็คุ้มสุดๆ เรียนการเตรียมอุปกรณ์ต่างๆ ตั้งแต่วิเคราะห์ผิวหน้า การวิเคราะห์สภาพผิวลูกค้า ซึ่งหลักสูตรนี้สามารถไปต่อยอดทรีทเมนต์ในร้านได้เยอะมากใครที่มีร้านเสริมสวยร้านความงามอยู่แล้วเหมาะที่สุดมาเรียนต่อยอดการเป็นเทรนเนอร์ได้ด้วย เป็นครูสอนทางด้านความงาม ให้บริการลูกค้าและสอนนักเรียนได้